ค่ะ แค่บทสวดสั้นๆ แต่ศักดิ์สิทธิ์ คนโบราณถึงใช้คำเป็นเครื่องปลุกพลัง ใครที่ยังไม่เคยลองบอกเลยว่าพลาดมาก เริ่มจากองค์แรก พระพิฆเนศ เทพแห่งปัญญา ความสำเร็จ และการเริ่มต้นใหม่ ก่อนจะทำโปรเจกต์ใดอย่าลืมท่องบทนี้ เพื่อให้ทุกก้าวไม่มีอะไรมาขวาง องค์ต่อมาพระแม่ลักษมี เทพีแห่งโชคลาภ ความมั่งคั่ง และเสน่ห์ ใครอยากดึงดูดความรักดีๆ เงินไหลมาไม่ขาด บทนี้คือกุญแจทองคำที่เปิดประตูแห่งความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณรู้สึกติดขัด เหมือนมีบางอย่างดึงคุณไว้ พระศิวะคือพลังแห่งการทำลายเพื่อเกิดใหม่ บางทีสิ่งที่ต้องทิ้งอาจเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นเดิม และถ้าอยากได้พลังรักที่มั่นคง บริสุทธิ์ไม่สั่นไหว พระแม่อุมาเทวี เทวีแห่งรักแท้ ความเป็นแม่ ความเข้าใจ สวดบทนี้เพื่อเปิดหัวใจให้พบรักที่ไม่ทำให้คุณต้องหลงลืมตัวเอง ปิดท้ายด้วยพระแม่กาลี ผู้ขจัดสิ่งอัปมงคล ถ้าคุณรู้สึกถูกมนต์ดำ คำสาป หรือแค่พลังลบจากคนรอบตัว บทสวดของพระแม่จะเป็นเหมือนโล่คุ้มภัยที่มองไม่เห็น